ตำมะม่วงค่ะ มีปูนา อันนี้ น้ำปลาร้าไม่ใช่ปลาร้าต้มนะคะ ปลาร้าดิบ มะม่วง มะเขือเหลือง มะเขือเคือ มะเขือส้มนั่นเอง พริก กระเทียม ทำไม่เยอะนะคะ กินคนเดียว ตามเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ น้ำปลาร้า ปูนาใส่ไปทั้งตัวเลย ใส่มะม่วงลงไปเลยค่ะ ตำพร้อมกันไปเลย เสร็จแล้วค่ะ นี่ตำมะม่วง อันนี้ตำลึงลวกใส่หมู ไม่ไม่ใช่ต้มจืดนะคะเนี่ยเป็นตำลึงลวกแต่ใส่หมูลงไป อันนี้เป็นปลาร้าผัด ปลาร้าสับผัด แล้วนี่ก็จะเป็นผักสด กินคนเดียวค่ะ อร่อยคนเดียว